แล้วเขาก็ตัดต่อภาพนั้นล่ะค่ะไปแปะในบัตรประชาชนอันใหม่พร้อมกับปลอมแปลงชื่อเลขบัตรรวมไปถึงที่อยู่ต่างๆแล้วก็ไปโกงคนอื่น แล้วก็หลังจากนั้น2 เดือนมาทีนี้ก็เมื่อวันที่20เท่าไหร่จำไม่ได้24มั้งคะ ก็มีคนแจ้งมาอีกแล้ววันนั้นเป็นวันที่คนส่งข้อความมาเยอะมากไม่ต่ำกว่า10ข้อความว่าแบบเนี่ยใช่ลูกคุณเอ็มหรือเปล่าตอนนี้เขากำลังตามล่าหาตัวอยู่ว่าคนนี้คือใครเพราะว่าคนน่ะโดนหลอกไปเป็นล้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรวมผู้เสียหายหลายคนมากว่า หลอกเอาเงินจากหลายๆเพจนะคะบางคนก็โดนหนักจนถึงแบบ 30,000 50,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลอกให้เขาโอนแล้วก็หลอกให้เขาเชื่อใจโดยการส่งหน้าบัตรประชาชนไปที่มีรูปเอ็ม อาจจะเปลี่ยนชื่อบ้างเปลี่ยนที่อยู่บ้างแต่ว่าชื่อหลักๆที่เห็นก็คือมี2ชื่อถ้าจำไม่ผิดสรันรัตน์กับอะไรอีกชื่อนึงจำไม่ได้ค่ะแต่ว่าหน้าก็ยังเป็นหน้าเอ็มอยู่
ที่เขาหลอกขายของใช่ไหมคะหรือเขาหลอกขาย
ค่ะ ใช่ค่ะหลอกขายของแต่เขาเปิดหลายเพจมากเลยนะคะมีประมาณไม่ต่ำกว่า 3-4 เพจอะค่ะคือบางคนนี่โดนแบบชัดเจนมากก็คือโอนตังปุ๊บ บล็อกเลย
อ๋อ
ตามไม่ได้เลยแล้วก็ด้วยความที่เราสงสัยนะคะเราก็แบบให้ผู้จัดการเนี่ยติดต่อผู้เสียหายไปว่า ทำไมเขาถึงต้องส่งหน้าบัตรประชาชนให้ซึ่งเวลาเราขายของออนไลน์อ่ะไม่มีใครส่งหน้าบัตรประชาชนให้เพราะว่ามันเป็นเอกสารส่วนบุคคลส่วนตัวที่ไม่ควรให้ใครเห็น รวมไปถึงเลขบัตรประชาชนแล้วก็ ผู้เสียหายก็พูดประมาณว่าเหมือนกับเขาอยากได้ความเชื่อใจ
อืม
อยากให้แบบลูกค้าเชื่อใจเขาเพราะว่า
ว่าแบบมีตัวตนอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะว่ามีตัวตนถ้าสมมติว่าเขาโกงนะเขาไม่กล้าโชว์หน้าบัตรประชาชนให้หรอกหรือถ้ามีอะไรนะพี่เอาหนูไปแจ้งความได้เลยเนี่ยหนูส่งหน้าบัตรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ความเสียหายเราพอจะทราบไหมว่าโดนหลอกไปเท่าไหร่แล้วคนที่หลอกโดนหลอก
เอ็มว่าน่าจะรวมๆกันก็น่าจะเป็นล้านอยู่นะคะเพราะว่าลายที่เอ็มเห็นหนักสุดก็คือ
อืม
30,000 ถึง 40,000 ที่แบบว่าหนักสุดแล้วก็ที่น่าสงสารสุดก็คือ
อืม
มีน้องคนนึงอายุแบบประมาณ10 19ไม่เกิน20อะค่ะเหมือนเขาน้องเขาใช้เงินทั้งชีวิตเขาอะเพื่อโอนมาให้คนนี้เพราะว่าคนนี้หลอกเขาว่าจะเข้าเครือข่ายทำธุรกิจ
อืม
เอาเงินไปลงทุนแต่ว่าต้องมีเงินค่าสมัครก่อนนะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วน้องก็โอนให้แล้วคือสงสารแล้วด้วยความที่น้องเขายังเด็กน้องเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องดำเนินเรื่องยังไงก็ไปแจ้งความแต่เขาไม่รับแจ้งความ
อืม
ตอนนี้
และ
หลักๆผู้เสียหายเนี่ยเรารู้ไหมว่ามีประมาณ
ประมาณกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีกี่คน
คร่าวๆที่เอ็มทราบนะคะแล้วพอติดต่อได้ประมาณ 4-5 คนแต่เอ็มเชื่อว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้เพราะว่าเขาตั้งเพจมาเลยค่ะเพจแฉคนโกงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็พยายามล่ารายชื่อสำหรับคนที่เป็นผู้เสียหายที่ ได้รับบัตรประชาชนที่มีรูปเอ็มอยู่
และเอ็มได้ลองติดต่อกับคนที่โกงไปมั้งครับบ้างไหมครับ
ค่ะ ให้ผู้จัดการติดต่อไปค่ะซึ่ง
เป็นยังไงบ้างครับ
บางคนเขาก็อยู่ต่างจังหวัดใจจริงก็อยากจะพาเขามาด้วยแต่ว่าบางคนแบบไม่สะดวกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ไม่ เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงด้วยค่ะก็เลยมาคนเดียวก่อนดีกว่า
แล้วอย่างคนทัก
ตอนนี้เราเอาเอกสารอะไรมาบ้างที่เรารวบรวมได้ที่กล่าวว่าแบบ เล่นงานเขาได้แน่ๆหลักฐานต่างๆอะค่ะ
เป็นหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นแชทไลน์ของเขากับผู้เสียหายนะคะแล้วก็มีแชทไลน์ที่มีคนทักมาบอกเอ็มมาบอกข้อมูลว่าเฮ้ยเอ็มต้องไปแจ้งความแล้วนะคือเรื่องของเรื่องตอนแรกเอ็มไม่ได้คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่โตขนาดนี้คิดว่ามันเป็นคำถามเฉยๆว่าเฮ้ยใช่เอ็มหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอวันนั้นนะคะวันที่24ธันวาคมเนี่ยมันเป็นวันที่ เหมือนพลุแตกมากทุกคนแบบส่งข้อความมาเห็นหรือยังเห็นหรือยังพี่เอ็มใช่พี่เอ็มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางคนอ่ะที่เขาไม่ได้รู้จักเอ็มเขาก็จะคิดว่าอันนั้นคือบัตรประชาชน จริงๆของคนคนนั้นเลยส่วนบางคนอ่ะที่เขารู้เขาก็จะแบบเขียนแจ้งในหน้าเพจเลยว่าตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะว่ารูปนั้นเป็นรูปของคุณเอ็มลูกสาวคุณหม่ำจกมกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเอ็มถูกแอบอ้างอีกทีนึงประมาณนี้ค่ะ
แล้วคนที่ปลอมแปลงไปเอ็มได้ติดต่อไปหาแบบลองติดต่อไปหาเขาบ้างไหมครับว่าแบบมัน
น่าจะตามตัวยากอะค่ะเพราะว่า
อืม
เขาปลอมแปลงหลักฐานนะ
เขา
อืม
ใช่ค่ะคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะติดต่อยากแล้วก็ reach out ยากก็เลยวันนี้ก็เลยจะต้องมาคุยกับปอท.นิดนึงว่ายังไงเพราะตอนแรกก็หวั่นใจเหมือนกันไม่รู้ว่าต้องแจ้งหน่วยงานไหนถึงจะถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็ข้อมูล
ตัวเองได้รับความเสียหายจากเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
จริงๆหลักๆแล้วนะคะน่าจะเป็นภาพลักษณ์มากกว่าเพราะว่าบางคนที่เขาไม่รู้จักเราอะค่ะเขาก็จะคิดว่าเอ้ยทำไมถึงต้องมาโกงด้วยเขาก็ไม่ได้ดูชื่อเขาดูแค่หน้าอย่างเดียวแล้วเขาก็อยากจะ ตามล่าเราอะค่ะว่าแบบทำไมเราถึงโกงเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยที่เขาไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราอะถูกแอบอ้างนะเราก็คือหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกันกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเรื่องธุรกิจอะไรมันจะมีผลกระทบกับความน่าเชื่อถือหรือคนจะกลัวไหมจะมาซื้อของกับเราความเชื่อมั่นจะ
ความเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ย
ของเอ็มเองใช่ไหมคะ
ลังเลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ไม่น่าจะกระทบนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยที่ซื้อของออนไลน์กับเอ็มเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะได้คุยกับเอ็มโดยตรงเลยแล้วก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วค่ะ
อืม
คุณเอ็มนอกจากจะเสียหายแล้วอะค่ะรู้สึกกลัวไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าจะออกมาล่าแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะเขาเข้าใจผิดเรา
ก็รู้ ใช่ก็จริงๆก็รู้สึก กังวลนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะเป็นคุณแม่ลูกสองด้วยเนอะเรามีลูกเราก็ไม่รู้ว่าเราเดินไปที่ไหนแล้วคนที่เขาโกรธแค้นเราจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็โดนไม่ใช่น้อยๆ 2,000 3,000ก็ถือว่าเยอะสำหรับบางคนบางคนโดนแบบ30,000 50,000ก็ถือว่าเยอะก็เลยกังวลวันนี้ก็เลยคิดว่าเราต้องมาทำอะไรสักอย่างซะแล้วเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราเจอคนเหล่านี้ที่เขาโกรธแค้นเราโดยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราก็คือผู้เสียหายเหมือนกัน มันจะกลายเป็นว่าเรื่องมันจะยิ่งบานปลายไปอีกค่ะ
ครับ
เอ็มขอ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
หลักฐาน
หลักฐานที่มาให้ตำรวจอันไหนที่เปิดเผยได้
หลักฐานการแชทนะครับ ที่เปิดเผยได้
โชว์มาเลย อันนี้คือบัตรประชาชน
เอ็มโชว์กล้องพี่หน่อยนะครับ
บัตรประชาชนคนร้ายใช่ไหม
เอ็มกล้องพี่นะครับตัวเองหลบให้พี่นิดนึง หนึ่งสอง
เอ็มหันซ้ายขวาเลยนะ
อ่ะเอ็มคะพร้อมพี่ด้วยนะ
เดี๋ยวเอ็มจะหมุนอย่างนี้เลยนะคะ
เลย 360เลย360เลย
โอเคค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
นี่คือบัตรอะไรบัตรอะไรพูดได้พูดได้ พูดได้ครับ พูดได้
อันนี้เป็นบัตรประชาชนที่เขา
เอ็มชี้แจงได้เลยชี้แจง
ปลอมแปลงนะคะก็คือเขาจะใส่รูปเอ็มอันนี้เป็นรูปที่เอ็มเคยลงใน Instagram ไว้อยู่นะคะแล้วก็เอามาแปะ แต่ถ้าสมมติว่าดูในคอมพิวเตอร์ค่ะหรือดูในโทรศัพท์เนี่ยจะเห็นชัดเลยว่า
จะเห็นเป็นการตัดแปะ
ใช่ค่ะว่าเป็นการตัดแปะแต่ว่าผู้เสียหายอ่ะเขาไม่ได้คิดลึกไปมากกว่านั้นแต่ตัวเราเองอ่ะเราเป็นเจ้าของภาพเรารู้อยู่แล้วว่ามันคนละสีกัน
รูปใบเก่าหรือใบใหม่ที่มาตัดแปะเนี่ย
มีภาพใหญ่ด้วยมีภาพใหญ่
เดี๋ยวมีภาพใหญ่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะให้ดูภาพใหญ่ที่ อันไหนคะ
รูปตอนหน้าแก่หรือหน้าสาวอ่ะ
หน้าสาวสิคะ
หน้าสาวรูปใหม่นะ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่แก่นะ
เอาที่เธอบอกไงครั้งก่อนที่เธอบอกที่เธอไปโพสต์ไอจีไว้ไง ว่าหน้าบัตรใหม่มันจะดูสาวกว่าใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
ที่เป็นข่าวเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะ
อันนี้คือรูปที่หน้าเด็กค่ะ
เนี่ยปริ้นออกมาจะไม่ชัด
แล้วคุณพ่อรู้เรื่องไหมเนี่ย
คุณพ่อทราบค่ะ
ทราบแล้ว
ค่ะแต่ไม่ได้ทราบอะไรลึกมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่อยากให้คุณพ่อกังวล
อ่าฮะ
อ๋อพี่เอ็มบังเลขบัตรประชาชนไว้ให้